ก็มีอยู่ปีหนึ่งไปเล่นงานที่ อำเภอเอ่อชัยโย
ครับ
จังหวัดอ่างทอง
อันนี้คือตอนนั้นพี่นกเข้าวงการเป็นเป็นเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเออเป็นเป็นนักแสดงแล้วเป็นตลกแล้วตอนนั้นทำทีมตลกคณะนอนกเชิญยิ้ม
ครับ ครับ
ก็
ผมก็ทันนะครับ
ทันไหม
ทันครับ
<laughs> อย่าทันบ่อยเดี๋ยวดูอายุไม่เยอะนะ
ครับ
ดูหน้าอายุไม่เยอะแต่พอบอกทันทันเอ๊ะเหมือนเยอะเหมือนกันนะก็ไปเล่นที่
ครับ ครับ
ชัยโย
ครับผม
อำเภอ เอออำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง
ครับ
เจ้าภาพเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพแต่เขาโทรให้เราไปเล่นที่วัดนี้เพราะวัดนี้ชอบตลกมาก
ครับ เป็นเป็นงานอะไรครับพี่นก
พอ เหมือนเป็นงาน
ไม่ใช่งานศพใช่ไหมครับ
ไม่ใช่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 งานศพเหมือนเป็นงานของวัดนี่แหละ
อ๋อครับ ครับ
งานประจำปีหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ก็ไปเล่นพอเข้าไปถึงเข้าไปทางเข้าลึกมากเลย
ฮะ
ลึกมากแล้วก็จะเป็นมืดๆพอไปถึงวัดฝนตก ตกสู้ตกหนักมากเลยอ่ะตกหนักมากเลยก็
ครับ
ต้องหลบเข้ามาตรงศาลากัน
ฮะ
ก็ยังไม่ได้เล่นใช่ไหม
ครับ
แต่งานนั้นน่ะไปอ่ะพี่เป็นคนที่ไปไหนขับรถเองตลอด
ครับ
เราเอารถส่วนตัวไปแต่ลูกน้องไปรถตู้
ฮะ
ในรถตู้ก็มีสิบกว่าคนแต่เราขับคนเดียว พอไปถึงเล่นยังเล่นไม่ได้รอฝนหยุด
ครับ
พวกแม่ค้าพวกอะไรเขาก็เข้ามาหาเราเอาขนมมาให้กินขายใครขายอะไรก็เอามาให้มาให้
ครับ
สรุปแล้วมันเหมือนไฟมันทำงานไม่ได้หม้อแปลงมันระเบิด
โอ้โฮ
ก็เล่นไม่ได้เลยงานต่อไม่ได้
ครับ
สักพักก็รอฝนหยุดก็กลับกัน แม่คงแม่ค้าก็เอาของมาให้ก็เตรียมเก็บกลับกระจายกันหมดแล้วเรารอฝนหยุดก็ออก
ครับ
จะออกมาก็บอกกับลูกน้องว่า อ่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มเพราะปากทางที่ถ้าเข้าเข้าวัดเนี่ยเราจำได้ว่ามันมีปั๊มอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะออกไปเจอปั๊มแรกเลย เขาก็ขับรถตู้ออกไปออกไปแล้วก็สักพักเราก็เอาของขึ้นรถขับตาม ลาคนนู้นคนนี้ลา พระลาเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ขับรถตามออกมาพอออกมาเนี่ย ตอนออกมาแรกๆเนี่ยมันยังพอจะมีไฟเห็นรถคันนู้นคันนี้
ครับ
กระจายออกเราก็ขับออกมาทางที่พอเราจะจำได้
ฮะ
แต่นี้พอขับขับไปทางมันมืด
ครับ
มืดแล้วแคบ ขับไปขับไปเอ้า
มันเป็นทางเดิมหรือเปล่าครับพี่นก
ตอนแรกออกอะออกทางเดิมที่เข้าไป
ครับ
แต่พอเข้าไปแล้วมันเหมือนมันมีมันมีหลายเลี้ยวอะ
ครับ
มันหลายเลี้ยวแล้วสมัยนั้นมันยังเออสมัยนั้นมันไม่มี
ทำให้เราสับสนใช่ไหมครับ
จี พี เอส เหมือนปัจจุบัน
ใช่ครับ
มันไม่มี
ฮะ
เราก็เวลาไปงานอย่างนี้เราจะอาศัยตามว่ามีรถวิ่งแล้วก็วิ่งตามเดี๋ยวมัน
เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
เออถ้ามันนี่ไงชีวิตเปลี่ยนไปแล้วไง
ครับ
ถ้ามีรถมันวิ่งไปได้เราก็ต้องไปได้เดี๋ยวมันก็ทะลุออก
ฮะ
เราคิดอย่างนี้ก็ขับตามตามตามพอไปถึงตรงแยกนั้นเอ๊ะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองตรง ทางทางเนี้ยไม่มีไม่ไม่ไม่มีที่เลี้ยว เอ๊ะจะไปทางไหนวะมองจะจะไปทางนี้ พักเดียวพอหันตรงมา มีแสงไฟเห็นรถ เป็นรถกระบะ
ครับ
อ้าวแสดงว่าทางเนี้ยไปได้แล้วก็เออไปทางนี้ดีกว่าเขาไปได้เราก็ต้องไปได้ก็ขับตามตามตามตอนแรกเขาก็ขับช้าๆนะเราขับจี้ไปดูเอาใช่รถกระบะเป็นรถกระบะ ขับตามตามตามไปสักพักเขาเร่งวูดเราก็เร่งตามเร่งตาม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 แล้วถนนมันแบบมันมันลื่นด้วยไง
ครับ
เพราะมันเป็นเป็นดินลูกรังอ่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องตามให้ทันนะเดี๋ยวหายอีก
ครับ
ก็ขับตามไปสักพักเขาเลี้ยวฟุบเลี้ยวซ้ายเลย
ครับ
เราก็เลี้ยวปุ๊บแต่พอเราเลี้ยวปุ๊บรถเราตกเลย
อืม
ตรงนั้นมันไม่มีถนนหนูมันไม่มีถนน
ไม่มีซอยไม่มีอะไรเลยเหรอครับ?
ไม่มีมันเป็นเหมือนแบบ
คันนาเปล่าครับ?
เหมือนเป็นคลองหน่อยหนึ่งเป็นคลองเป็นคลองแล้วก็เลยคลองไปก็จะเป็นท้องนา
โอ้โฮคลองด้วย ครับ
ท้องนาอย่างเงี้ยอ้าวแล้วรถกระบะมันไปไหน
ครับ
เราขับจี้นะไม่ใช่ว่าขับห่างนะ พอเลี้ยวรถกระบะไม่มีมีแต่โล่งๆแล้วก็เป็นคลองอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นพี่นกมองสุดลูกหูลูกตานี่คือไม่มีไฟท้ายรถ
ไม่มีไฟไม่มีไฟถ่ายไม่มีอะไรไม่มีรถแล้วทางมันไม่มีที่จะไปไหนได้มันเป็นแต่คลองอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องนาโล่งๆเลยนะไม่มีบ้านคนไม่มีอะไร
ครับ ครับ
พี่ก็บอกเอ้า แล้วเราเลี้ยวเราก็เขาเลี้ยวปุ๊บเราก็เลี้ยวเลยแต่รถเราตกอย่างเงี้ย
ครับ
เราถอยขึ้นก็ไม่ได้ ต้องคาอยู่คาอยู่อย่างนั้นเลยถอยขึ้นก็ไม่ได้เพราะมันดินก็ลื่นไง
คือคาอยู่อย่างงั้นเลยเหรอครับ โอ้โฮอันตรายมากเลยพี่ ครับ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ ก็หยิบโทรศัพท์มาโทรโทรหาลูกน้องจะบอกอ่ะ
ครับ
โทรศัพท์ไม่มีคลื่น
โอ้โฮ
ไม่มีคลื่นก็ค่อยๆเปิดประตูรถ
ตอนนั้นฝน ฝนหยุดยังครับพี่นก?
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้วแต่มันยังแฉะๆอยู่
ครับ ครับ
ก็ค่อยๆเปิดรถอะจะกลัวรถจะไหลลงไปก็กลัวก็ดึงเบรกมืออะไรหมดแล้วก็เดินลงมา เดินทั่วเลยนะ มันไม่มีซอยไม่มีทางที่รถมันจะหายไปได้
ครับ
แล้วเดินยังไงก็ไม่มีคลื่นโทรยังไงก็ไม่มีคลื่นแล้วก็เอ๊ะกลัวก็กลัวทำไง เพราะว่าอยู่คนเดียวไง
ไม่มีรถตามหลังพี่มาเลยเหรอครับ?
ไม่มีตามหลังไม่มีอะไรเราก็นึกย้อนไปว่าตอนที่เราตามเขามา ตอนแรกเราก็ไม่เห็นรถนะแต่อยู่ๆเราเห็น
เหมือนเหมือนรถมันวาร์ปขึ้นมา
อยู่ดีๆรถก็โผล่ขึ้นมาเออวิ่งเห็นไฟรถเลย
อืม
แล้วก็คิดว่า โดนแล้วคงโดนแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
ครับ
ดูรถก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งอยู่ในรถโชคดีว่าได้ของที่แม่ค้าเขาให้มา
ครับ
อยู่ตรงนั้น สามสี่ ชั่วโมงคนเดียวนะ
อุ๊ย
มีคนมาอีกทีที่จะมาช่วยเนี่ยตีห้าแล้ว
เป็นคนที่ชาวบ้านเขาผ่านไปหา หากบหาเขียดแบบนี้ใช่ไหมครับ?
เออมีชาวบ้านมีชาวบ้านในในช่วงที่อยู่ตรงนั้นไม่รู้ทำไงโทรก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดเราก็มีไฟฉายแบบที่เป็นแม่เหล็กอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็มาแปะไว้บนหลังคาเผื่อใครเขาผ่านไปผ่านมาจะเห็น
อา
จะเห็นแสงไฟก็ไม่มีใครมาก็เปิด
ผมว่าชาวบ้านคิดว่าเป็นกระสือแน่เลย พี่ <chuckles> เห็นแสงไฟไกล
ไม่ให้มัน
ๆไม่กล้าเข้าเลย
ให้มันขึ้น ขึ้นฟ้องฟ้าไงยิงขึ้นอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ ครับ
ก็เออไม่เป็นไรว่าทำใจสบายๆเปิดวิทยุฟังหยิบขนมอะไรมากินเพลินๆเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อ
ครับ
เพราะเรารู้ว่าลูกน้องรออยู่เดี๋ยวถ้าผิดเวลาเขาต้องโทรมา
ครับ
แต่เราโทรไปไม่ติดไง รออยู่งั้นก็ไม่มีใครโทรมาก็นั่งกินขนมแล้วก็ฟังเพลง มองไปเอาเห็น มีคนเดินมาใส่ใส่ไฟฉายตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เหมือนไฟเหมือนคนพวกหากบอะเขียดเงี้ย
ครับ
แล้วก็คิดเออฝนออกมาหากบแน่เพราะฝนตก เขาก็เดิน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 มาจนจะถึงรถแล้วเราก็โอ้พี่พี่พี่สวัสดีค่ะพี่ได้ยินหนูไหมเขาก็เดินมาใกล้ๆแหละเออเขาคงเห็นเห็นเราแล้วเขาถึงเดินเข้ามา
ครับ
สักพักเขาก็เดินเลี้ยวลงตรงที่รถเราหัวทิ่มไปอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนจะถึงเราประมาณสองช่วงมือเออประมาณอย่างเงี้ย
อื้อฮือ สองช่วงมือ
เขาเดินเลี้ยวเออเขาเดินเลี้ยวลงแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
เขาทำเหมือนมองไม่เห็นพี่นกเลยเหรอครับ?
ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียง
ครับ
เดินข้ามไปฝั่งนู้นที่เป็นลานโล่งๆนู่นเลยอ่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นคลองอยู่ด้วยนะที่เขาเดินข้ามอ่ะ
ครับ งั้นแสดงว่าเขาลุยน้ำเปล่าครับ?
มันอันเนี้ยเดี๋ยวบอกตอนหลัง
อา เอาแล้ว
เออเดี๋ยวบอกตอนหลัง
มีลุ้นมีลุ้นครับผม
เขาข้ามไปเลยนะ
ครับ
แล้วเอ้า ทำไมเขาไม่เห็นหรือว่าเออเขากลัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะนั่งรอในรถต่อ โทรยังไงก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดจนตีสี่กว่า อยู่ๆ โทรไป ติด
โอ๊ย
ลูกน้องบอกอ้าวนกอยู่ตรงไหนอะทำไมไม่ออกมาสักที
ครับ
ออกแล้วอยู่ไหนกันเขาบอกก็อยู่ที่ปั๊มเนี่ยยังรออยู่ที่ปั๊ม แล้วบอกโอ้โห ทำไมไม่ดิ้นรนกันเลยนะสี่ห้าชั่วโมงมึงก็นั่งรอกูไม่ตกใจว่ากูไม่ออกมาเลยเหรอเออไม่ดิ้นรน
ไม่เป็นห่วงหัวหน้าเลย <laughs>
ก็โทรเนี่ยโทรยังไงก็โทรไม่ติดจนเลี้ยวเข้าไปในวัด
ครับ
เขากลับมาตามเราที่วัด
ครับ
กลับมาตามที่วัดแล้วสักพักหนึ่งเออตามที่วัดไม่มีใครเขาก็ออกไปที่ปั๊มกันอีกออกไปที่ปั๊มกัน บอกเนี่ยรถติดลมออกไม่ได้อยู่ตรงนี้อย่างนี้เขาก็เข้ามาในวัดอีกพอดีมันใกล้สว่างก็มีมีคนเริ่มมีแม่กงแม่ครัวอะไรของวัดแล้ว
ครับ
เขาก็บอกว่า หาหาช่วยหารถไปไปดึงได้ไหมนกอะของนกเขาตกอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแต่แต่จะไม่รู้ตรงไหนชาวบ้านเขาบอกอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหากันเขาก็ไปเอารถมาขับรถตามหาตามหา จนมาเจอ มาเจอเขาก็ลงมา ตอนนั้นมันใกล้สว่างแล้วมันตีห้ากว่าโพเพ
ครับ เริ่มพอเห็นแสงรำไรแล้วใช่ไหม
อ่าลำไรละ เขาบอกอ้าวคุณนก มาได้ยังไงอะทางเนี้ยไม่มีใครเข้ามากันหรอกนะ ถนนมันไปไม่ได้
โอ้โฮ
เพราะสุดไปมันก็เป็นท้องนาถ้าถ้าเราไม่เลี้ยวสุดไปมันก็มันมันก็
ตัน
ตัน
ครับ
มันไปไม่ได้บอกไม่รู้พี่หนูตามรถกระบะมา เขาขับมาหนูก็เลยตามมาเพราะหนูไม่รู้จะไปทางไหนออกไม่ถูก เขาบอกอ่าเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเอ่อลงมาก่อนเขาก็เอารถถอยมาจะดึงรถเราขึ้น
ครับ
ชาวคณะคนหนึ่งพี่หน่องชื่อพี่หน่องเขาก็เดินลงมาทุกคนก็ลงมา
ครับ
แล้วก็เอ๊ะเขายืนมองอะไรวะ แล้วเขาก็พยุงเราขึ้นมาเขาก็ถามว่านก คุณลุงคนนั้นน่ะเขามาอยู่เป็นเพื่อนนกเหรอ
หือ
แล้วบอกใครพี่หน่องคุณลุงที่ไหน ก็นั่นไงยืนเนี่ยน่ะยืนอยู่ตรงข้างกอไผ่อะ บอกไม่มีหนูอยู่คนเดียวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่มี มีดิจริงๆเนี่ยเขายืนอยู่นั่นน่ะ หน่องยังยกมือไหว้เขาเลยเขาก็ยักหน้า
อุ๊ย
แล้วบอกตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้หายไปไหนแล้วสงสัยแกเดินไปแล้วมั้งครับพี่หน่องเขาว่างี้บอกไม่มีหนูอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว จนเอารถขึ้นมาได้พี่หน่องเขาก็เดินตามหาคุณลุงคนเนี้ยเพื่อจะยืนยันกับเราว่ามีจริงๆ
ครับ เพราะตรงนั้นมันก็ลานโล่ง คงไม่มีที่ให้แอบแน่นอน
ไม่มีที่ให้แอบไม่มีจะมีก็ข้างๆรถตรงนี้จะมีกอไผ่กอหนึ่งเป็นกอไผ่
ครับ ครับ
ก็ไปถามคนที่นั่นที่เขามาช่วยพี่หน่องเขาถาม เขาบอกอ้าวงั้นคุณก็โดนแล้วล่ะไม่มีหรอกตรงนี้ไม่มีใครเขามายืนหรอกแต่ใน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 กอไผ่น่ะมีศาลอยู่นะ
อ๋อ
ก็เดินไปดูกันในกอไผ่ตรงกลางกอไผ่เลยอ่ะ
ครับ
มีศาลตั้งอยู่จริง
เป็นเหมือนศาลเพียงตาใช่ไหมครับ?
ๆอ่าใช่มีศาลตั้งอยู่แล้วก็มีรูปปั้นเหมือนรูปปั้นตายายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่มีรูปตาคนเดียวโอ้ยกมือไหว้แล้วตรงตั้งแต่ตรงนั้นปุ๊บพอพี่เห็นปุ๊บนะอยู่มาทั้งคืนพี่ไม่รู้สึกกลัวอะไรนะ
ครับ
แต่พอตรงนั้นน่ะพี่สั่นไปหมดเลยสั่นทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกขับรถเองก็ไม่ได้ ขอขึ้นรถขอขึ้นรถแล้วแล้วนอนคุกอยู่เงี้ยขุดขดตลอดจนถึงกรุงเทพเลยอ่ะ
ครับ
มันมีความรู้สึกกลัวกลัวแล้วกูอยู่ได้ยังไงวะทั้งคืนกูอยู่ได้ยังไง
คือพี่อยู่ตรงนั้นมา สี่ ชั่วโมงแล้ว โดยที่ไม่รู้
เออสิฮะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ครับ
แล้วจะบอกให้ว่าคนผู้ชายที่เขาหากบที่เขาเดินข้ามไปเนี่ย พี่เดินไปดูจะเดินไปดูตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบ กอผักตบชวาอะไรเงี้ยเหมือน มีผักบุ้งเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นน่ะมันมืดพี่นึกว่าตรงนั้นน่ะมันมีสะพานแล้วพวกกอผักตบมันบัง
ครับ
มันไม่มีสะพาน
โอ้โฮ
มันไม่มีสะพานข้ามไม่มีไม้พาดอะไรเลยเขาเดินไปได้ไงแล้วเสียงน้ำก็ไม่มีนะเดินไปเงียบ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 เลยตรงนั้นถึงรู้ว่าอ๋อ ที่เจอนั่นคือผี
เดินแบบฟีลเหมือนลอยได้ไปเลยใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่ได้สังเกตไม่ได้เห็นว่าลอยหรือไม่ลอยแต่เหมือนเราว่าเขาเดินนะเพราะมันตรงนี้มันก็จะมีผักบุ้งผักตบอะไรบังเหมือนบังเท้าอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็นึกว่าตรงนั้นมันมันมีไม้พาดให้เขาเดิน
โอ้โฮ
มันไม่มีไม้พาด
สยองมากเลยอะพี่นก
คิดแล้วคุณลุงคนนั้นน่ะอาจจะมาช่วยก็ได้
ครับ
อาจจะมาช่วยคุ้มครองเราอ่ะน่าจะตาคนนั้นน่ะที่พี่น้องบอกว่าเห็นแต่พี่น่ะไม่เห็น
แต่กระบะก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ใช่ไหมครับ?
ปริศนาก็คือเจ้าของเออเจ้าเจ้าที่เออคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเคยมีรถมาตกตายหลายคันแล้ว
นั่นไง
เป็นกระบะก็มี
โอ้โฮ อันนี้ อันนี้หลอนเลยพี่นก
นี่แหละ หลอนเลยพอรู้เรื่องแล้วแบบทำอะไรไม่ได้มันสั่นจนถึงกรุงเทพมาเหมือนคนจับไข้อะแล้วก็กลัวใครพูดด้วยอะไรด้วยไม่กล้าคุยเลย
ครับ
กลัวมาก
เคยมีกระบะไปตายตรงนั้นด้วย
มีกระบะตกไปตาย
ซึ่งวันนั้นถ้าพี่นกขับเร็วกว่านั้น ก็ไม่แน่อาจจะอุบัติเหตุหนักกว่านี้ก็ได้นะครับพี่
คิดว่าคุณตาที่เห็นเนี่ย
ครับ
คุณตาที่พี่หน่องเห็นนะน่าจะช่วยยั้งเขาเบรกจึ๊กเลยเบรกเพราะมันตกรถจึ๊กเลยอ่ะแต่คิดดูว่าดินมันก็ลื่นเพราะฝนมันตก
ครับ ครับ
มันไม่น่าจะอยู่ไงไม่น่าจะเบรกอยู่มันน่าจะพุ่งลงไปเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้คือครั้งแรกที่
ครับ
จำมากเลยมันจำไม่ได้จำเพราะความความกลัวผีหรืออะไรนะมันมันจำกับการขับรถด้วยอ่ะ
ครับ
ว่า ควรจะไปเป็นขบวนพร้อมๆกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงนะพี่ แล้วอีกอย่างพี่แบบ
จริง
โอ้โฮ เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ๆแล้วมันไม่ใช่แถวบ้านเราอ่ะ
ครับ
แล้วมันกลางป่ากลางอะไรมันทุกวันนี้ยังจำได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วผ่านไปก็จำได้
ครับ
จำได้แต่ไม่เคยเข้าไปนะ
<chuckles> ให้เข้าก็ไม่เข้าแล้วใช่ไหมครับพี่นก <chuckles>
เจอคนที่เขามาช่วยให้บอกว่า ผีเขาคงโกรธแหละเขามารอดูตลกแล้วตลกไม่เล่นให้เขาดู
ครับ โอ้โฮ
<laughs> ว่าอย่างนี้
ไฟมันดับหม้อแปลงระเบิด <chuckles> ครับ
เออมันเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ครั้งนั้นน่ะจำมากเลยค่ะ